สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ghost Zone ประสบการณ์หลอน คืนนี้ ผมจะพาคุณเข้าไปในป่าที่ลึกที่สุด เป็นป่าที่ไม่มีใครอยากกลับไปเหยียบย่ำอีกเลย เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคนรู้จักผม ที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยลบหลู่คำเตือนโบราณ ด้วยความคึกคะนอง และความเชื่อที่ว่า ผีป่าไม่มีจริง ป่าแห่งนี้ชื่อว่า ป่าแก่งพญานาค ที่นั่นมีแก่งน้ำลึก มีศาลเจ้าเก่าแก่ และมีกฎอยู่เพียงข้อเดียว ห้ามถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตในป่า หลังพระอาทิตย์ตกดิน และห้ามเรียกชื่อใครในยามวิกาล แต่เพราะความปากดีและความไม่เชื่อ พวกเขาจึงต้องเผชิญหน้ากับเงาที่เริ่มเคลื่อนไหวในป่า พวกเขาต้องสูญเสียเพื่อนไปทีละคน จนถึงจุดที่ต้องแลกเปลี่ยนชีวิตกับเจ้าป่า เพื่อให้ตัวเองรอดออกมาได้ ถ้าพร้อมแล้ว ขอให้คุณตั้งสติให้มั่น แล้วตามผมเข้าไปในป่าไปพร้อมๆกันครับ คำสาปแก่งพญานาค การลบหลู่ และเสียงเรียกจากความมืด จุดเริ่มต้นของหายนะ ผมชื่อปรีชา เป็นพรานเก่าที่เลิกเข้าป่ามานานแล้ว แต่ทริปนี้ถูกเพื่อนเก่าที่ชื่อตั้ม ซึ่งเป็นคนกรุงเทพ และหัวหน้าทีมเดินป่าที่บ้าบิ่น ชวนให้เป็นคนนำทางเข้าป่าแก่งพญานาค ป่าแห่งนี้อยู่ลึกเข้าไปในเขตชายแดน มีแก่งน้ำตกขนาดใหญ่ ที่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพญานาค แต่ตั้มไม่เชื่อ เขามองว่ามันเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่มีใครค้นพบ ก่อนเข้าป่า ผมพาตั้มไปไหว้ศาลเจ้าที่เก่าๆริมทาง ผมเห็นป้ายไม้ที่ชาวบ้านเขียนด้วยดินสอพองว่า ห้ามถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตในป่า หลังพระอาทิตย์ตกดิน และห้ามเรียกชื่อใครในยามวิกาล ผมย้ำคำเตือนนี้กับตั้ม แต่ตั้มก็หัวเราะเสียงดังและบอกว่า สมัยนี้แล้วปรีชา ผีป่าที่ไหนจะมาตามป้าย สัญญาณเตือนแรก กลิ่นธูปในป่า เราตั้งแคมป์คืนแรกใกล้แก่งน้ำ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี จนกระทั่งฟ้ามืด ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ผิดปกติ ทั้งที่อากาศยังไม่ดึกนัก ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมกองไฟ ผมเห็นตั้มหยิบกล้องออกมาถ่ายรูปนกฮูก ตัวหนึ่ง ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ ซึ่งเป็นช่วงหลังพระอาทิตย์ตกไปแล้ว ผมเตือนเขาด้วยสายตาดุๆ แต่ตั้มก็แค่ยักไหล่ ประมาณตีหนึ่ง เมื่อผมเคลิ้มหลับไปแล้ว ผมได้ยินเสียงไม้เคาะกัน ก๊อก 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 ดังมาจากรอบๆเต็นท์ เป็นเสียงที่หนักแน่นและเป็นจังหวะ แต่เมื่อผมลุกไปดู เสียงนั้นก็เงียบลง สิ่งที่หลอนที่สุดคือ ผมได้กลิ่นธูปเก่า และกำยานเย็นๆโชยมากับลม ทั้งที่ทั้งกลุ่มไม่ได้จุดธูปบูชาอะไรเลย นี่คือสัญญาณแรกที่บอกว่า บางอย่างในป่า เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เงาบนภาพถ่าย เช้าวันรุ่งขึ้น ตั้มตื่นเต้นกับภาพถ่ายที่เขาถ่ายเมื่อคืน เมื่อซูมเข้าไปดูภาพนกฮูกนั้น นกฮูกนั้นไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่มันมีเงาสีดำจางๆ คล้ายรูปร่างของผู้หญิงผมยาว ที่กำลังก้มหน้าอยู่ด้านหลังนกฮูกนั้นพอดี ตั้มพยายามหาเหตุผลว่า อาจเป็นเงาไม้ หรือเงาใบไม้ แต่ผมเห็นรอยยิ้มที่ไม่เป็นธรรมชาติบนปากของเงาในภาพนั้น มันคือภาพของคนที่กำลังถูกจ้องมอง ภาคที่สอง ความกลัวที่กลืนกิน เพื่อนหายตัวไป คืนที่สอง เราย้ายเข้าไปตั้งแคมป์ใกล้แก่งน้ำตกมากขึ้น เพราะน้ำใสและหาปลาง่าย กลางดึก ผมตื่นขึ้นเพราะรู้สึกว่า อากาศในเต็นท์เย็นจัด เอ เพื่อนคนหนึ่งที่นอนข้างๆผม หายไป ทั้งที่ผ้าห่มยังถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย กระเป๋าสะพายก็ยังอยู่ ตั้มกับเพื่อนอีกคนชื่อโจ้ ตื่นขึ้นมา เราเริ่มออกตามหาเอในป่ารอบๆอย่างกระวนกระวาย ตั้มตะโกนเรียกชื่อเอ เอ เอ ซ้ำๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาจากด้านหลังเรา เป็นชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นชาวบ้านป่า เขาถือตะเกียงมาด้วย เขาพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ไอ้หนุ่ม กูบอกแล้วใช่ไหม ห้ามเรียกชื่อใครในป่าตอนกลางคืน เขาบอกว่า เอถูกเจ้าที่พาตัวไปแล้ว และถ้าเรายิ่งเรียกชื่อเอมากเท่าไหร่ วิญญาณก็จะยิ่งถูกผูกมัดไว้ที่นี่มากเท่านั้น การลวงไปสู่แก่งอาถรรพ์ เรากลับมาที่แคมป์ด้วยความสับสนและหวาดกลัว แต่ตั้มยังยืนยันว่า เอแค่หลงป่า คืนที่สาม ขณะที่ผมกำลังเฝ้าระวัง ผมได้ยินเสียงน้ำไหลที่ดังผิดปกติจากแก่งน้ำตก จากนั้นก็มีเสียงคล้ายเอ หัวเราะเบาๆดังแว่วมาตามสายลม เสียงนั้นเหมือนกำลังเยาะเย้ย และมันดังขึ้นเรื่อยๆ ตั้มตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปคนเดียว ผมกับโจ้ตามไปอย่างเงียบๆ พอไปถึงริมแก่งน้ำ เราเห็นเงาดำทมิฬ สูงใหญ่ คล้ายรูปร่างของคนแต่มีแขนขายาวผิดสัดส่วน ยืนหันหลังให้เราอยู่ริมน้ำ ตั้มกำลังเดินเข้าไปหาเงาดำนั้น ด้วยท่าทีเหมือนโดนสะกดจิต ผมตะโกนเรียกชื่อตั้ม แต่เงาดำนั้นก็หันมา มองเราด้วยดวงตาสีแดงฉาน พร้อมกับเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนทั้งหุบเขา โจ้คว้าแขนผม แล้วพาวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เมื่อหันกลับไปดู ตั้มหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าของเขา ที่หยุดลงตรงหน้าเงาดำ ทางรอดและการแลกเปลี่ยนชีวิต ความสิ้นหวังและคำแนะนำสุดท้าย เหลือแค่ผมกับโจ้ เราแทบไม่เหลือสติสัมปชัญญะ เราตัดสินใจหนีออกจากป่าทันที แต่ทางออกนั้นดูเหมือนจะยาวไกลและวกวนกว่าเดิม ผมจำคำพูดของชาวบ้านป่าได้ และพยายามรื้อฟื้นความรู้เก่าของพราน ถ้าป่าเอาไปแล้ว ต้องมีการแลกเปลี่ยน ขณะที่เรากำลังหมดหวัง เราพบกับศาลเจ้าพญานาคที่แท้จริง เป็นแท่นหินเก่าที่มีเครื่องเซ่นไหว้ที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปี การแลกเปลี่ยน ผมบอกโจ้ว่า เราต้องหาของที่มีคุณค่าทางจิตใจมากที่สุด มาบูชายัญให้กับเจ้าป่า เพื่อให้วิญญาณของตั้มและเอ ถูกปลดปล่อย และเราจะได้รับอนุญาตให้ออกจากป่าไปได้ โจ้มีสร้อยพระทองคำเส้นสุดท้ายที่แม่เขาให้มา ส่วนผมมีมีดพรานอาคม ที่ผมไม่เคยทิ้งมันตลอดชีวิต เราตัดสินใจ โยนทั้งสร้อยทองและมีดอาคม ลงไปในแก่งน้ำที่อยู่ด้านหน้าศาลเจ้า ทันทีที่ของทั้งสองชิ้นจมลงไป น้ำในแก่งนั้นก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที พร้อมกับเสียงโหยหวน คล้ายเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและเจ็บปวด ดังมาจากใต้น้ำ เสียงนั้นเหมือนเสียงของตั้มและเอที่ถูกทรมาน บทสรุปที่ยังคงหลอน หลังจากเสียงกรีดร้องเงียบลง ทุกสิ่งก็กลับสู่ความเงียบสนิท ความหนาวเย็นที่ปกคลุมเรามาตลอดทั้งคืน ก็หายไป ราวกับถูกยกออกไปจากบ่า เราเดินออกจากป่าอย่างรวดเร็ว โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย เมื่อกลับมาถึงโลกภายนอก ผมพยายามหาหลักฐานเกี่ยวกับการหายตัวไปของเพื่อน แต่ไม่มีใครเชื่อเลย และเรื่องราวของตั้มและเอ ก็ถูกบันทึกไว้ว่า เป็นการสูญหายในป่า โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ผมรู้ดี ทุกวันนี้ ผมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และไม่เคยกลับไปใกล้ป่าอีกเลย สิ่งเดียวที่ยังคงหลอนผมอยู่คือ บางครั้ง เวลาผมเดินอยู่คนเดียวในที่เงียบๆ ผมจะได้ยินเสียงลมหายใจเย็นๆ ดังแผ่วมาจากด้านหลัง พร้อมกับเสียงกระซิบที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน แล้วมีอะไรจะแลกอีกไหม และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ของคำสาปแก่งพญานาค ลองคิดดูนะครับ เพื่อนร่วมชะตากรรมของผม
เขาต้องสูญเสียเพื่อนสองคนไปอย่างไม่มีวันกลับ เพียงเพราะการลบหลู่กฎง่ายๆของป่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเผชิญหน้ากับผีป่า คือความรู้สึกผิด และความหวาดระแวงที่ติดตัวเขากลับมาจนถึงทุกวันนี้ เขายังคงฝันถึงเงาที่มีดวงตาสีแดงฉาน และบางครั้ง เมื่อเขาอยู่คนเดียวในที่เงียบๆ เขาจะยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากความมืด แล้วมีอะไรจะแลกอีกไหม นี่คือบทเรียนที่สอนเราว่า เมื่อคุณเข้าไปในพื้นที่ของใคร จงให้ความเคารพต่อกฎนั้น ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ถ้าคุณชอบเรื่องราวของป่าอาถรรพ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในค่ำคืนที่ความหลอนจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ